ด้วยนะคะวันนี้เราเล่นแบบที่ตุ๊กตาโตเกียวคือจริงๆไอลาเล่นไปนานแล้วแหละ เล่นมาเก้าตัวแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เอาไปเก็บที่ห้องก็จะมาเล่นต่อนะคะแต่ว่า ความจริงลืมถ่ายนะคะอันนี้ไอลาเล่นไปแล้วนะอีกรอบนึงและไอลาจะเอานูบใจเกเรด้วยความจริงได้ตัวเล็กไปแล้ว จะเอานูบใจเกเรด้วย นะ แม่จะลองคิดพ่อให้หนูนะจ๊ะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะว่าหนูจะได้พ่อไหม มาจ้ะจะได้พ่อแกไหม พ่อแกจะมาไหมจ๊ะยายนุก โอเคพ่อแกไม่มากับฉัน ฉันจะเล่นอีกจนกว่าฉันจะได้ยายใจเกเรนี่ นี่คนจริงอะไรได้ตัวเล็กไปแล้วนะแต่จะเอาใจเกเร ตรงไหนดูก่อน เอาไปไปผิดทางจ้ะ โอเคคิดว่าได้แล้ว ได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเย้ แม่ชี้พอกหนูมาให้แล้วจ้ะ อุ้ยมีลูกกระตาด้วย อุ้ยเพื่อนคนนี้ทำอะไรคีบเลย อีนี่ไม่ใส่กกนด้วยนะ เออไม่เอานะจ๊ะโอ้มันต้องเสียตังค์ฉันจะเล่นอันฟรีจ้ะ รถนูบดิฉันขี้ไปแล้วเอาจ้ะ อุ้ยอยากคีบน้องหมีอ่ะ น้องหมีนุยนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะ อุ้ยน่ารักจังเลยอะคีบดีกว่า เล็งดีๆกัน จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม ทำได้หรือ โอเค นิดนึงก็ถึงนิดนึงนะคะ โอเคค่ะคีบเลยค่ะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เอ้ยได้น้องหมูแล้วว้าว
ห่มผ้าดีๆเดี๋ยวไม่สบายลูก
ว้ายฉันร้อนจ้ะ
ก็เอาผ้านั้นออกเดี๋ยวไม่สบาย
ก็อันนี้มันเย็นไงฉันจะหอม โอ๊ยนอนดีๆก็ไม่ได้เนาะ มากวนด้วย แม่เราก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะชอบมากวน เวลาไม่เล่นก็ไม่กวนค่ะ เวลาว่างๆก็บ่นให้เล่นเกมว่าเออเนี่ยว่างๆไม่ไปเล่นเกมเหรอเออเดี๋ยวนะไอแมวนี่มันคุ้นๆนะ มาเล่นเกมก็มากวนอยู่เนี่ย เอ้ยได้ไหมก็ไม่รู้นะ คิดว่าน่าจะได้อยู่อ้าว อีหมีนี่ จะหนีไปทำเพื่อ โอ้ยลูกตาน่าเกลียด ไออีกรอบนี้ขอซูมเล่นนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ขอลอง เราจะเอาตัวนั้น ตัวที่มันยืนนู่นน่ะ นี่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 ได้ไหมได้ไหม หนึ่งสองสาม อ้าไม่ตรงอ่ะแต่มันไปโดนตัวนี้แทนอ่ะไอเราจะเอาไอตัวนี้อ่ะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ได้ ต้องเล็งมุมข้างด้วย นี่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  อันนี้มันไปฝั่งนี้แล้วเนี่ย ตอนนี้ กดผิดอันจ้า sorry ว้าย ไกลเกินจ้าคุณพี่ เลี้ยวมาค่ะ คีบเลยค่ะ เอาติดอีกยัง สรุปก็ไม่ตรงอีกดีจ้ะ ต้องแรงหลายรอบอะ เมื่อไหร่จะได้สักทีเนี่ย โอ้ฉันไปคีบแมวนี่ก็ได้ แมว แมวกระโดดตก ได้เอาเฮ้ย เอาคีบน้องหมีก็ได้ ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า โอเคค่ะมาค่ะ เดี๋ยวจ้าผิดมุมจ้า อีก อีก อีกโอเค เคคลิปเลยค่ะ ได้อยู่แหละคิดว่าอ้าวหนูหนูจะหนีไปไหนอะจ๊ะ จะเอาอีเมลดำ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม มา มาดูกัน ได้สักตัวปะเนี่ย เย้ ดี เย้ ตอนนี้เรามีเงินหนึ่งพันสองร้อยบาท เราจะไปวางตุ๊กตาที่บ้านกันนะคะ ที่ห้องนะคะ ไปชั้นสี่จ้ะ โอเค เข้าห้องกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณพนักงาน เวลาไปแกล้งคนนะคะ เปิดประตูห้องทุกห้องไปแล้ว แต่ว่ามีห้องบางห้องนะคะที่ไม่ได้เปิดนะ เพราะว่าเขาปิดนะคะ โอเคค่ะมาค่ะ อ่า ก็จะมี โอ้ย <laughs> ตุ๊กตาแบบนี้แล้วก็ <laughs> เอาคุณพ่อมาก่อนเลยจ้ะ หน้าอยู่ไหนจ๊ะ อาจจะหมุนอีกรอบ ฮัลโหล โอเคค่ะ แล้วก็ย้ายเลยค่ะ ฮัลโหล ค้าง อ่ะตรงนี้ละกัน แล้วก็วางไปเลยจ้ะ เอ๊ะได้ใจเกเรมาแล้วทุกคน นี่นะคะมีสามตัวนั้นนะคะ ก็คือน้องแมวที่มีกระเป๋าเป็นสายรุ้งนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ แล้วก็มีคุณพ่อใจเกเรนะคะ โอเคมาค่ะ มาเอาคุณลูกกันบ้างค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาเอาไว้น้อง เอาน้องไว้ข้างๆนะคะ โอ้ย กินมือพ่อแล้วจ้ะ โอเค ทำไมมันไม่ชิดกำแพง ขยับ เย้ อ่ะ เราไปชิดกำแพงเลย อ่ะ ชิดและ ขยับในนี้เข้าไปด้วย โอเค เรียบร้อย อ่ะ มีตัวอื่นด้วยนี่นะ เดี๋ยวกันนะ หากัน อ่า มีฮอทดอก ฮอทดอกนะคะ เราก็จะเอาไว้ ไว้บนโต๊ะ เอ้ย จะมีโต๊ะครัวอยู่นี่นา เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน แมวน่ากลัว มันน่ากลัวตรงไหนหรอจ๊ะ มัน มันออกจะตลก ชิบะ นี่เราจะตั้งชื่อน้องว่า น้องกิฟ หมุนน้องก่อน น้องจะมาอยู่บนนี้นะจ๊ะ อ่ะ วางเลยจ้า อ่า น่ารัก น่ารักไหม โอเค ไปดูกัน อ้าว น้องหง แล้วก็มีรถนุกนะคะทุกคน อ่ะ เอาแมวน่ากลัวก่อน เดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ เอ๊ะ เดี๋ยว ปิดประตูด้วย แกนี่นะ ฉันจะปิดล็อกเลย ต้องเข้ามาอีก ฉันจะเอาวันมันไว้บนหลังคา <laughs> ค้างแล้วปะ อ้าว ไปไหนไม่ได้เลย ตายแล้ว ทำอะไรได้เนี่ย มันค้างไปแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ ทำอะไรได้บ้าง เกือบแล้ว แค่แมวน่ากลัวแล้วก็ถึงค้างเลยเหรอ ใครอีกอะเมื่อกี้ได้ยินเสียงประตูอะ ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องเอามาสะสมไว้ตรงนี้นะคะ หนู ใครอีกแล้วปะเนี่ย แมวบ้า เอาวางไปเลย แมวอะไรมันทำอย่างนี้นะ เออ บ้า ฮอทดอกก็ไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะถัดไปน้องหมู น่ารัก กระปุกกระปิกมาก ไปอยู่กับผีแกนะ อุ้ยน้องหมูน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักเกิน อ่ะเราไปดูอันถัดไปกัน รถนูบนะคะทุกคนนี่นะจ๊ะ จะเป็นนูบเลยนะ นูบแบบนูบจริงๆ จะเอาวางไว้ข้างๆอันนี้นะคะ เรียบร้อย เราดูรถนูบกัน นั่งได้ไหมอ่ะ อุ้ยนั่งได้ด้วยรถนูบว้าว เจ๋ง เราไปดูอันถัดไปกันค่ะ รถโต๊ะเอ้ยโต๊ะสตรอเบอรี่อ๋อ เดี๋ยวนะโต๊ะทำไมมันโต๊ะซ้อนกันเนี่ย เอาอันนี้ออกไปแล้วเราจะใช้เป็นโต๊ะสตรอเบอรี่อ่ะหมุนให้ตรงก่อน น่าจะตรงแล้วแหละ โอเค พอดีเป๊ะ กัน วางฮอทดอก ฮอทดอกบนโต๊ะก็ เอาเฉียงเฉียง
อ่านไลน์ปะ
ตาดิปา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 
อืม
ปา ปา
ให้ดูในเซเว่นให้
ปา ปา ปา
อันนี้มันไม่ไหวแล้ว
อ่าแล้วก็คิดเช
ยี่ห้อเนี่ย
่น ห้องครัวนะคะทุกคนอ้าวค่ะอีกแล้ว คนมันค้างอ่ะ เดี๋ยวกัน เราจะเอานอน ไว้ตรงมุม
เอาโทรศัพท์ไปด้วยนะ
เดี๋ยวนะ อีกแล้วค่ะทุกคนมัน มันเบลอแล้วอ่ะ อืมก็จะกลับสภาพเดิมได้นะ ตรงนู้นจ้าโอ้ย อีกกี่โมงจะได้ตัด
เปิดไฟตะวัน
จัดเสร็จกี่โมงเนี่ย
จะซื้ออะไรก็ซื้อมา
อ่ะมัน ชิดเข้าไปในนั้น เดี๋ยวนะ อ่ะ น่าจะได้แล้ว
มีการ์ดเรายัง
โอเค
เดินดูรถดีๆนะ
ได้แล้ว มาดูกันต่อ ห้ามมีอีกไหมเนี่ย อ่ะ โซฟานูบลืมไปเลย อ่ะเดี๋ยวนะ ห้องมันมีแค่นี้ มันจะไปพออะไร แล้วก็ลบอันนี้ออกไปเลยจ้า ขยับรถนูบแป๊บ โอเค โอเค คิดว่าน่าจะพอดีนะจ๊ะ โซฟานูบ มาจ้ะ มาย้ายที่ให้น้องกันค่ะ มาจ้า แขกรับเชิญใหม่ อ่ะ อ่ะ พอดีเลย ขยับมาหน่อย มันจะกินที่เขาบ้านเขา อ่า โอเค โอเคเลย แต่ว่าเราน่าจะขยับไอ้โต๊ะอันนี้หน่อยนะ เราจะขยับตรงไหน ขยับให้มาใกล้ตุ๊กตา อ๋อ คิดออกแล้ว ขยับโคมก่อนเลยอันดับแรก เอาให้มันอยู่ใกล้ๆโซฟาหนู ฮัลโหล ค้างอีกแล้ว อีกแล้วค่ะทุกคน เล่นได้กี่โมงคะเนี่ย เอาฮอทดอกลงมาก่อน วางไปเลย ไม่สนละ เอาโต๊ะแวะ แล้วเมื่อกี้นี้อะไร มีอะไรเสียหายไหมจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม เมื่อกี้อะไร ทุกคน เมื่อกี้นี้อะไร ไม่มีอะไรนะ ก็ไม่มีนะ ฮอทดอกก็อยู่ ทุกอย่างก็อยู่ แต่เมื่อกี้นี่คือ เออช่างมันเถอะ เอาโต๊ะอ้าว สรุปคือฉันต้องกดใหม่ใช่ไหมเนี่ย โต๊ะสตรอเบอรี่มันค้างไง อ่ะสงสัยน่าจะต้องหมุน สามสี่ โอเค ให้มันตรง มันตรงกลางหน่อย เอ๊ะ กูฉันเบื่อเพลงนี้แล้วนะ ไหนดูซิว่าได้ไหม โอเคสรุปคือมันไม่ตรง เอาใหม่ ไหนดูซิพอดีดียัง โอเคสรุปคือมันยังไม่พอดีจ้ะ อ๋อตรงกี่โมง เฮ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเท่านี้นะจ๊ะ ขอตัวไปจัดบ้านต่อแหละ บาย